สิทธิของผู้เสียหายที่จะได้รับจากการช่วยเหลือมีอะไรบ้างคะ
การให้ปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตต่างๆนะครับ
อือฮึ
รวมถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ แล้วในกรณีที่ อ่า ผู้เสียหายเป็นเด็กนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่น่ะ การให้ความช่วยเหลือเนี่ยจะเหมือนกันไหมคะ หรือแตกต่างกันออกไป ค่ะ กลับมาพบกับรายการ FreeGen Talk นะคะ ก็ยังอยู่กับพี่โบเช่นเดิมนะคะ ใน อี พี นี้ ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายในเรื่องของข้อกฎหมายนะคะ ก็ อี พี ที่แล้วนะคะ เราก็ได้พูดถึงเรื่องของภัยออนไลน์ไปละ แต่ทีเนี้ยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมาเนี่ย เราจะขอพูดถึงเรื่องของผู้เสียหาย ซึ่งถ้าผู้เสียหายนะคะ ได้รับการช่วยเหลือปุ๊บ ทางกฎหมายนะคะ จะมีการสนับสนุนหรือสิทธิของผู้เสียหายที่จะได้รับจากการช่วยเหลือมีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็เหมือนกับที่ได้คุยกันไปใน อี พี ก่อนๆนะครับ
อือฮึ
อ่า ว่า อ่า ประเทศไทยเนี่ยเรามีพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ปี อ่า ห้าหนึ่ง เนาะนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นกฎหมายที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับ นอกจากกำหนดโทษมันแล้วเนี่ย
อืม
มันยังกำหนดในส่วนของวิธีการให้ความช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วในกฎหมายฉบับเนี้ยนะครับ อ่า ก็มีบอกไว้เช่นกันนะครับ อ่า เมื่อมีการสัมภาษณ์คัดแยกนะครับ แล้วระบุตัวตนได้แล้วว่าคุณเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์แล้วเนี่ย
อืม
นะครับ มันจะเข้าสู่ในขั้นตอนของการ อ่า ให้ความช่วยเหลือตัวผู้เสียหายในทุกๆมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
อ่า การให้ที่พักอาศัยนะครับอ่า
ค่ะ
การให้ปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตต่างๆนะครับ
อือฮึ
รวมถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ซึ่งในกฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าให้ อ่า กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเป็นหน่วยงานภายที่อยู่ภายใต้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จำเป็นที่จะต้อง อ่า ให้ผู้เสียหายเนี่ยได้รับการช่วยเหลือนะครับ ในประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับ
อืม
รวมไปถึงเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับ แล้วก็การได้รับความยุติธรรมตามกฎหมายด้วย
อือฮึ
นะครับ
ทีเนี้ยค่ะ แล้วส่วนของผู้กระทำความผิดจะต้องชดใช้อะไรให้กับผู้เสียหายบ้างไหมคะ
ครับ ในส่วนของสิทธิของผู้เสียหาย อ่า อีกอันนึงเนี่ยที่ ที่ต้องพูดกันก็คือเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย ตัวผู้กระทำความผิดที่ทำให้เกิดความเสียหายเนี่ย
อืม
อ่า ถ้าในทางกฎหมายเขาจะเรียกว่าผู้กระทำความผิดจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เสียหาย
อือฮึ
หรือพูดง่ายๆก็คือค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่เขากระทำกับผู้เสียหายนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ อ่า พี่ยกตัวอย่างอย่างเช่น กรณีที่ อ่า ผู้กระทำความผิดเนี่ยนะครับ มีการบันทึกภาพลามกอนาจารของผู้เสียหายเอาไปเผยแพร่นะครับ
อืม
ความเสียหายที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการค่ารักษาพยาบาล เพื่อเยียวยาฟื้นฟูจิตใจผู้เสียหายต้องไปพบจิตแพทย์ต้องอะไรต่างๆ
อืม อือฮึ
นะครับ อ่า ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับชื่อเสียงใช่ไหมครับ อ่า พอ คลิปมันหลุดออกไปแล้วเนี่ยนะครับ อ่า มันทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเกิดความอับอายนะครับอ่า
อืม
ได้รับความเสียหายกับชื่อเสียงบุคคลได้รับรู้รับทราบนะครับ อ่า ถูกดูหมิ่นเกลียดชังหรือไม่อย่างไร
อืม
นะครับ อ่า รวมไปถึงความเสียหายที่เกี่ยวกับทรัพย์สินต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นจากการกระทำของผู้กระทำความผิดเนี่ย
อือฮึ
นะครับ เราสามารถที่จะเรียกร้องให้กับ อ่า ผู้กระทำความผิดสามารถชดใช้ได้นะครับ ซึ่งในกรณีที่เป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์หรือคดีค้ามนุษย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่า ค่าเสียหายเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยนะครับ อ่า อาจจะต้องเท้าความนิดนึงว่า
อืม
ในคดีค้ามนุษย์ในกฎหมายอาญาเนี่ยมันอาจจะเริ่มด้วยการแจ้งความกับตำรวจนะครับอ่า
อืม
แล้วตำรวจส่งสำนวนส่งข้อมูลให้พนักงานอัยการ พนักงานอัยการก็ไปฟ้องศาลเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของค่าเสียหายเนี่ยพนักงานอัยการเขาช่วยเราก็จริงในส่วนของการ อ่า ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด แต่เขาไม่สามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายได้
อืม
ในคดีอื่นที่ไม่ใช่คดีค้ามนุษย์เนี่ยนะครับ ถ้าอยากเรียกค่าเสียหายต้องจ้างทนาย
อืม
นะครับ ต้องมีคนเข้ามาดำเนินการในส่วนของการทำคำร้องยื่นต่อศาลต่างๆนะครับ
อา
แต่ในคดีค้ามนุษย์เนี่ยจะแตกต่างกันออกไปก็คือ อ่า กฎหมายเขากำหนดไว้เลยว่า อ่า ให้นะครับเจ้าเดิมครับ อ่า พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นคนจัดประชุมนะครับ
อืม
แล้วก็รวบรวมข้อมูลต่างๆ ว่าผู้เสียหายเนี่ยได้รับความเสียเสียหายเรื่องอะไรบ้างนะครับ มีความเสียหายต่อร่างกายไหม จิตใจไหม ทรัพย์สินไหมนะครับ แล้วประมวลมาว่าความเสียหายที่ควรจะเรียกร้องเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ
จากนั้นก็จะส่งต่อข้อมูลให้พนักงานอัยการ แล้วกฎหมายก็ให้พนักงานอัยการเนี่ย ซึ่งปกติทำไม่ได้นะ
อืม
นะครับ แต่ในคดีค้ามนุษย์ทำได้ก็คือไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายเป็นต้นอย่างเงี้ยครับ
อื ม ค่ะ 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 แล้วในกรณีที่ อ่า ผู้เสียหายเป็นเด็กนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่น่ะ การให้ความช่วยเหลือเนี่ยจะเหมือนกันไหมคะ หรือแตกต่างกันออกไป
อ่าในกรณีผู้เสียหายเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยในหลักการเหมือนกันครับ ก็คือมันอาจจะมีการให้ความช่วยเหลืออ่าทั้งเรื่องความยุติธรรมตามกฎหมาย
อืม
ทั้งเรื่องของการรักษาพยาบาล
อืม
ทั้งเลือกสิทธิ์นะครับในการเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นสินไหมทดแทน ค่าจ้างค่าแรงค่าเสียหายอ่าค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญาต่างๆนะครับ
อืม
รวมไปถึงเรื่องของความปลอดภัยต่างๆอ่าควรจะมีสิทธิ์เหมือนกันนะครับแต่วิธีการช่องทางอาจจะต่างกันนะครับอ่าอย่างคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยอ่าบางบางคนบางรายเนี่ยเราจะมีการประเมินว่าเขาต้องการได้รับความช่วยเหลือแบบไหนนะครับเขาอาจจะไม่ได้เขาอาจจะมีครอบครัวอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ารับการคุ้มครองในสถานคุ้มครองหรือสถานสงเคราะห์หรือสถานที่ใดๆก็ได้นะครับ
อืม อา อืม อือฮึ อืม ค่ะ
อ่าแต่เขาอาจจะใช้ช่องทางในการอ่าในการคุ้มครองพยานของกรมคุ้มครองสิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือเขาก็ได้นะครับแต่ในกรณีที่เป็นเด็กเนี่ยนะครับอ่านอกจากเรื่องความปลอดภัยแล้วที่เราต้อง
อา อือฮึ
concern ที่เราต้องอ่าที่เราต้องดูมันเป็นพิเศษแล้วเนี่ยมันอาจจะมีอ่าในการในเรื่องของ การดูแลเขาเนื่องจากเขาเป็นเด็กป้องกันไม่ให้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงนั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นอยู่ในครอบครัวที่อาจจะเป็นคนที่ทำทำความผิดกับเขาเลย
อืม อือฮึ อืม
ทำละเมิดกับเขานะครับหรือบางกรณีอ่าอยู่ในพื้นที่ที่มีความไม่ปลอดภัยต่างๆนะครับอ่าเราอาจจะใช้อำนาจหน้าที่เขาเรียกว่าเป็นอ่าอำนาจหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคุ้มครองเด็กนะครับปีสี่หก
ค่ะ อือฮึ อืม
ในการที่จะอ่าแยกตัวเขาออกมาจากครอบครัวแล้วก็นำเขามาคุ้มครองนะครับโดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญนะครับสิ่งที่ความปลอดภัยที่เขาควรจะได้สิทธิประโยชน์ที่เขาเขาควรจะได้รับอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่มีความแตกต่างกันระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ครับ
อืม ค่ะ อืม งั้นช่วงที่มีการดำเนินคดีหรือรอ รอการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาเนี่ย ผู้เสียหายจะได้รับการคุ้มครองถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ แต่ว่าวิธีการก็แตกต่างกันไป
ใช่ครับ
อา โอเค งั้น แต่ว่ากับผู้ต้องหาเนี่ย ขอ ขออนุญาตถามนิดหนึ่งนะคะว่า ระยะเวลาในการดำเนินคดีเนี่ย ใช้เว ระยะเวลาเท่าไรคะ?
โอ้โฮอันนี้ก็จะแตกต่างกันไป แต่ว่าอาจจะอาจจะเล่าให้ฟังเป็นกรอบระยะเวลาตามกฎหมาย
ค่ะ
แล้วกันนะครับอ่าโดยปกติแล้วเนี่ยหลังจากผู้เสียหายเนี่ยอ่าได้รับการช่วยเหลือมาแล้วเนี่ย
อืม
นะครับขั้นตอนทางกฎหมายก็คือเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดีเนาะ
อือฮึ
นะครับแล้วหลังจากที่อ่าตำรวจนะครับได้รับแจ้งความแล้วก็รับเลขคดีไปแล้วเนี่ย
อืม
ตำรวจในคดีค้ามนุษย์เนี่ยซึ่งเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงเนี่ยนะครับก็คือสี่ขั้นต่ำสี่ถึงสิบสองปีเหมือนที่เคยคุยไปใน
อืม
อี พี ก่อนๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับอ่าอาจจะมีเวลาในการทำคดีเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าอ่าเจ็ดฝากนะครับฝากละสิบสองวันคำว่าฝากก็คืออ่าหลังจากที่มีการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดแล้วเนี่ยอ่าแล้วจำเป็นที่จะต้องควบคุมตัวผู้กระทำความผิดตำรวจก็จะต้องเอาตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยไปฝากขังไว้ที่เรือนจำนะครับอ่าแล้วเขาบอกว่าการเอาที่ตำรวจเอาจำเลยเอาเอาตัวผู้ต้องหาเนี่ยยังไม่ใช่จำเลยเนาะไปฝากขังเนี่ยศาลเขาจะรับฝากขังที่เรือนเรือนจำได้ครั้งละแค่สิบสองวัน
เจ็ดฝั่ง อืม อา ค่ะอ๋อ อะฮะ อืม
นะครับในกฎหมายในคดีที่มีความซับซ้อนที่มีความอัตราโทษสูงเนี่ยเขาบอกว่าฝากได้เจ็ดครั้งดังนั้นก็สิบสองคูณเจ็ดตำรวจรวมถึงอัยการด้วยนะครับมีเวลาในการทำคดีก่อนที่จะส่งฟ้องศาลเนี่ยอยู่ทั้งหมดแปดสิบสี่วันนะครับซึ่งก็คือเจ็ดฝากนะครับในแปดสิบสี่วันเนี่ยยังไงตำรวจก็ต้องทำคดีให้เสร็จนะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ อืม
แต่ทีนี้เนี่ยนะฮะความซับซ้อนมันอยู่ตรงนี้ก็คือหลังจากที่มีการฟ้องศาลไปแล้วเนี่ย
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็จะไปจะพ้นในช่วงของการสอบสวนไปละจะเป็นกระบวนในช่วงของการกระบการกระบวนการดำเนินคดีในชั้นศาลนะครับตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ว่าศาลอาจจะมีการควบคุมตัวเข้าไว้ในเรือนเรือนจำไหมหรือว่าจะมีการประกันตัวออกมาไหมในช่วงเนี้ยหลังจากที่รับศาลรับคำฟ้องไปแล้วเนี่ยนะครับจะมีการนัดนะครับเพื่อที่จะ
อืม
อ่าให้ผู้เสียหายได้ให้ได้มีคำให้การเนี่ยในระยะเวลาไม่เกินเดือนสองเดือนนะครับแต่สุดท้ายแล้วถ้าสมมุติว่าผู้ผู้ต้องหาหรือจำเลยให้การปฏิเสธต้องมีการสู้พยานอันนี้คดีก็อาจจะทอดยาวออกไปอาจจะไม่สามารถระบุได้ว่ามันจะช้าจะเร็วนะครับบางคดีเนี่ยสืบพยานกันมีการนัดมีการเลื่อน
อืม อ๋อ ค่ะ
สองสาม ปีก็มีบางคดีก็ในโดยเฉพาะคดีที่
อืม
ตัวจำเลยเขารับสารภาพ
อือฮึ
ก็อาจจะรวดเร็วหลังจากที่ฟ้องคดีไปแล้วอาจจะใช้เวลาไม่เกินสามเดือนสามเดือนเสร็จสิ้นก็มีเหมือนกันดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูไปเป็นรายคดีไปนะครับอาจจะช้าจะเร็วแล้วแต่ว่ากระบวนการในชั้นศาลมันเร็วมากน้อยแค่ไหน
อา ค่ะ อือฮึ
นะครับ
แล้วถ้าหากคดีจบไปแล้วเนี่ยค่ะ จะมีการช่วยเหลือต่อไหมคะ ถ้าสมมุติว่าคดีจบไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าหลังจากที่ผู้เสียหายเราช่วยมาแล้วเนี่ยงานมันจะแบ่งเป็นสองอย่างเนาะ
อืม ใช่ค่ะ อะฮะ
นะครับงานอันแรกก็คือการช่วยเหลือผู้เสียหายซึ่งอยู่ในโปรเซสของเรื่องของ
อืม
จะบอกว่าเป็นงานสังคมสงเคราะห์ก็ได้นะครับที่จะมีหลายๆหน่วยงานเข้าไปช่วยให้ที่พักอาศัยให้อะไรต่างๆนะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งที่จะตีคู่กันมาก็คือเรื่องของการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด
อืม
นะครับอ่าซึ่งแม้การดำเนินคดีมันเสร็จไปแล้วอ่าพาผู้เสียหายไปขึ้นศาลแล้วอะไรเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
นะครับอ่าศาลมีคำพิพากษาแล้วตัดสินจำคุกผู้เสียอ่าจำคุกตัวจำเลยแล้วเนี่ยนะครับแต่ความจำเป็นในการดูแลผู้เสียหายยังมีอยู่เราก็สามารถที่จะทำในเรื่องของการดูแลผู้เสียหายไปได้นะครับอย่างเช่นเด็กอ่าเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์นะครับเสร็จสิ้นอ่าหน้าที่เบิกความเป็นพยานต่อศาลเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับอ่าแต่จำเป็นที่ต้องมีการดูแลเขาในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการศึกษา
อืม อืม
ในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือไปได้แม้คดีจะสิ้นสุดแล้วครับ
อา แล้วขออนุญาตถามอีกนิดหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ อ่า ผู้เสียหายที่เป็นเด็ก สมมุติว่าถ้าเป็นเด็กที่ไม่มีครอบครัวแล้วก็ญาติอะค่ะ จะมีการให้ความช่วยเหลือยังไงคะ?
ในกรณีแบบนี้จะบอกว่าอาจจะไม่ใช่แค่กรณีของการค้ามนุษย์อย่างเดียวเนาะนะครับเด็กที่ประสบปัญหาทางสังคมในทุกๆรูปแบบเนี่ยนะครับไม่มันในการให้ความช่วยเหลือเขาเนี่ยมันจะมีขั้นตอนหนึ่งที่เรียกว่าการประเมินสภาพปัญหาว่าเขาจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือแบบไหนนะครับ
อือฮึ ค่ะ อืม อืม อือฮึ
ในกรณีที่เป็นเด็กข้ามชาตินะครับเด็กที่เข้ามาแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็จะมีกระบวนการในการติดตามหาครอบครัวต่างๆนะครับก่อนที่จะส่งเขากลับคืนสู่บ้านสู่ครอบครัวของเขาแต่ในกรณีที่เด็กไม่มีครอบครัวไม่มีคนดูแลเลยนะครับก็จะเป็นบทบาทภารกิจของกระทรวงเดิมครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในการที่จะเข้าไปดูแลนะครับถ้าไม่มีผู้ปกครองเราจะส่งเขาให้อยู่ในความดูแลของสถานที่อื่นใดไหมหรือจะมีการจัดหาผู้ปกครองเขาในลักษณะของอ่า
อือฮึ อือฮึ อืม
ในเรื่องของการรับบุตรบุญธรรมไหมมันก็จะมีขั้นตอนมีช่องทางอยู่นะครับหรือมีพ่อแม่ผู้ปกครองแต่ฐานะทางบ้านยากจนเราจะมีการสนับสนุนอย่างไรต่อเพื่อให้เขาสามารถดำเนินอ่าชีวิตได้ต่อไปซึ่งเด็กแต่ละคนก็จะมีพนักงานเจ้าเจ้าหน้าที่นะครับตามกฎหมายคอยที่จะเขาเรียกว่าอะไรดูภาพรวมว่าอ่าเขาได้รับการฟื้นฟูเยียวยาอ่าใช้ชีวิตประสบปัญหาอย่างไรมีการแก้ไขปัญหาหรือไม่อย่างไรไปแล้วด้วยดังนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
อ่าแทบจะพูดได้เลยว่าอ่าเด็กทุกคนนะครับรวมถึงเด็กที่เป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์แล้วเนี่ยหลังจากที่ช่วยเหลือเขาไปแล้วเนี่ยมันจะมีกลไกเหล่านี้
อือฮึ
อ่าทำทำให้เขาได้รับบริการทางด้านสังคมอย่าง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับ
อืม พูดไปแล้วก็คือเด็ก ถ้า คือเป็น เป็นกลุ่มบุคคลที่เราต้องให้การดูแลช่วยเหลืออยู่แล้วเนาะ
ครับ
ใช่ไหมคะ ว่าเป็นกลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการค้ามนุษย์หรือไม่ เขาก็ ถ้าเขามีปัญหาหรือว่ามีปัจจัยเสี่ยง แล้วก็สมควรที่จะให้ความช่วยเหลือถูกไหมคะ
ครับ
อืม
อืม
งั้น อ่า เกี่ยวกับเรื่องของผู้เสียหายเนี่ย ขึ้นชื่อว่าผู้เสียหายก็ย่อมต้องมีการเยียวยาใช่ไหมคะ สรุปก็คือกฎหมายจะให้การเยียวยากับผู้ ผู้ ผู้เสียหายเนาะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตาม
ครับ ครับ
นะคะ โอเคค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับ อี พี นี้เกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนในด้านกฎหมายหรือว่าสิทธิที่ผู้เสียหายจะได้รับนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ตั้งแต่อยู่กับพี่โบตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี นี้ก็รู้สึกว่าได้รับความรู้เพิ่มเติมมากๆเลยนะคะ แล้วก็มั่นใจได้ว่าคนที่ดูเนี่ยเขาก็จะได้รับแล้วก็เข้าใจข้อกฎหมายมากขึ้น เพื่อที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้เขาเป็นผู้เสียหาย หรือว่าเป็นผู้กระทำผิดซะเองเนาะพี่โบ ค่ะก็อยากจะขอบคุณพี่
ครับ
พี่โบมากๆเลยนะคะที่เสียสละโอกาสนะคะ
ครับ
แล้วก็เวลานะคะ มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ
ครับ
ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง FreeGen Talk นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี นะคะ เพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยได้สร้างคอนเทนต์ดีๆ สร้างสรรค์สังคมที่ปลอดภัยจากปัญหาการค้ามนุษย์นะคะ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ